สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอก็มาสอนเกี่ยวกับแตงโมทั้งหลายเลยนะคะ กินแตงโม อันที่สองคือสวนแตงโมค่ะสำหรับใครที่อยากจะปลูกเป็นสวนนะคะสามพายุแตงโมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สี่เกมตีลูกแตงโมค่ะ นี่มันอัปเดตมาใหม่คือแตงโมแบบเยอะมาก วันนี้พี่ปอก็เลยใส่ชุดแตงโมมาด้วยเห็นไหมน่ารักมากเลยนะคะอ่าก่อนอื่นเลยพี่ปอจะสอนกินแตงโมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะอ่าที่พี่ปอวงไว้ให้เลย item edit นะคะ แล้วก็มาที่ item ตรงนี้อ่าก็ที่วงวงไว้ให้นี่คือทำตามเลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับที่มือใหม่ถ้ามือเก่าแล้วพี่ปอไม่อยากวงไว้ให้นะ <laughs> ทำไมพี่ปอขี้เกียจอ่านี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้กินแตงโมนะคะเน่แตงโมของเราน่ากินจังเลยน่ารักเนาะอัปเดตครั้งนี้จะบอกว่าคือมันน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยเข้าชุดด้วยนะดูเด็กกินแตงโมอ่ะอ่ะอ่ะต่อไปเลยนะคะพี่ปอก็จะสอนทำเป็นสวนแตงโมแต่วันนี้จะไม่ทำเป็นสวนแตงโมนะคะกดตามพี่ปอเลยค่ะ item เสร็จแล้วก็มาพ็อปนะคะตรงนี้แล้วก็มาเห็นไหมตรงนี้เป็นเอ่ออาหารนี่แล้วก็มีลูกแตงโมกดได้ทั้งหมดประมาณสองร้อยลูกเลยนะคะเหมือนสร้างบ้านเลยของมันได้ทั้งหมดสองร้อยชิ้นเลยค่ะกดไปกดไปจนกว่าจะพอใจพี่ปอว่ามันน่าจะถึงสองร้อยแล้วหรือเปล่าไม่ได้กดเสียงถ้ามันเต็มแล้วมันยังตืดตืดอะไรเงี้ยตูดตูดอะไรกันแล้วแต่นะนี่เห็นไหมเยอะมากเลยจริงๆพี่ปอว่าจะทำเป็นสวนแตงโมพี่ปอจะเป็นแม่ค้าแตงโมหนึ่งวันนะคะแต่ว่าเอ้ยลองทำให้น้องๆดูก่อนเดี๋ยวน้องๆจะถามว่าพี่ปอทำยังไงโอเคคลิปนี้ก็มาสอนแล้วนะจ๊ะนี่แตงโมแตงโมเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหเทศกาลแตงโมของเขาหรือเปล่าทำไมแตงโมเยอะมากเลยอะนะอ่าเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวต่อไปเลยสอนทำอะไรอันนี้ก็คือเกมตีแตงโมนะคะนี่เดี๋ยวเราหาพื้นที่นิดนึงก่อนเกมตีแตงโมอันนี้ก็สนุกนะถ้าชวนเพื่อนมาเล่นหลายๆคนนะคะนี่แต่วันนี้จะสอนคือพี่ปอเล่นคนเดียวนั่นแหละ <laughs> โอเคกดไปเลยที่ตรงนี้นะการ์เด้นมันก็จะรวมพวกอะไรต่างๆเยอะแยะอ่ะแตงโมพี่ปอกดไว้ให้แล้วนะตะกี้ได้ดูทันหรือเปล่าโอเคที่พี่ปอวงไว้ให้นะพอดกลับมา stop มันมาแล้วก็ดูต่อนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังดูไม่อ่าถนัดอ่านี่ตีตีตีอันนี้แตงโมหมดไปแล้วเราสามารถเอาไม้มาตีได้เหมือนเดิมนะอ่ากดอีกรอบนึงเผื่อใครไม่รู้อ่าตรงนี้นะจ๊ะอ่าเสร็จแล้วก็ตีไปเลยจ้านี่แบบนี้เห็นไหมอ่ สนุกสนานลองไปเล่นกันดูนะคะ มันสนุกมากเลยอ่ะ อ่านี่นี่กดไปกดไป ต่อไปก็เป็นอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ สอนทำพายุแตงโมที่พี่ปอเคยเล่นในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่แตงโมมันจะใหญ่มาก อันนี้เป็นแตงโมที่ถ้าเราโดนไปแล้วเราตายอ่ะ เอออันนี้เป็นแตงโมที่มันแบบว่า จ้องจะฆ่าเรา เออ กดไปที่นี่เลยนะคะ นี่ ตรงนี้เสร็จแล้วก็แตงโม กดไปเลย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ โอ้โห เป็นร้อยลูกเลยอะโอ้โห ตุบตับตุบตับ เดี๋ยวพอพี่ปอกดเสร็จแล้วนะ มันก็จะมาทำร้ายร่างกายเรา โอ้โห วิ่งหนีแตงโมกันเลยจ้า แตงโมบ้าคลั่งมาก โอ้โห ลองเล่นลองเล่นดูคือแบบไม่ทันน่ะ <laughs> ตายตลอดเลย ขนาดพี่ปอกด speed แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอจะกด speed ก่อนนะแป๊บนึงอยากวิ่งเร็วๆอ่ะจะได้ทันมันแป๊บนึงนะ อ่าเดี๋ยวพี่ปอกดวิ่งเร็วนี่กดตรงนี้นะคะ วิ่งเร็วเดี๋ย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 วโอ้โหวิ่งเร็วมากเลยอ่ะเท้าไฟเท้าไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีทันเปล่าทัน โอ้โหไม่ทัน <laughs> ตายจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ปอก็สอนแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็น ก็ดูคลิปนี้ได้เลยจ้า ไปแล้วนะจ๊ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ตายแน่นอน โอ้โห ใช่ ตายแน่ๆ